สำหรับในเรื่องที่รัฐบาลจะช่วยเราไร่ละ หนึ่งพัน นั้นก็มีการผ่านที่ประชุมไปแล้วนะครับที่ประชุมของคณะกรรมการนโยบายข้าวหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เรียกย่อๆว่านบขหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ก็มีการประชุมปรากฏว่างบประมาณไม่พอนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสาม เท่าตัวต้องรออนุมัติงบประมาณก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเวลาที่ชาวนามีปัญหานั้นมันมีข้อจำกัดเสมอแต่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ ดูตามข่าวแล้วก็ ดูตามโซเชียลเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เราโดนหลอกพอสมควรสำหรับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาไทยโดยเฉพาะคนที่ทำนาแล้วก็ทำไร่มันสำปะหลังโดนหลอกคืออะไรครับ รัฐบาลบอกว่ามันเป็นไปตามกลไกของท้องตลาดตลาดโลกก็ราคาตกต่ำอันนี้จริงส่วนหนึ่งครับในเรื่องของตลาดโลกแต่ถามว่าตลาดโลกราคาตกต่ำในไทยราคาตกต่ำแล้ว ทำไมรัฐบาลหรือว่าพ่อค้านายทุนต้องนำเข้ามันสำปะหลังปีหนึ่งปีหนึ่งนำเข้ามันสำปะหลัง มากกว่าประเทศจีนครับประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่โตประชากรเป็นพัน พันล้าน พันสองร้อยพันสามร้อยล้านเนี่ยเขานำเข้ามันสำปะหลังปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สองจุดห้า ล้านตันประมาณนี้นะครับเต็มที่ก็ไม่เกินสามล้านตัน แต่ประเทศไทยนะครับประเทศเล็กๆกว่าประเทศจีนเนี่ย นำเข้ามันสำปะหลังปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย สี่จุดห้า ล้านตันครับตามข่าวโซเชียลที่เขามีการพูดกันมาแล้วก็ให้ข้อมูลกันมาเนี่ย ซึ่งผมเห็นแล้วผมก็อึ้งกันนะว่าเอ๊ะเรานำเข้ามันสำปะหลังแบบนี้ทั้งๆที่ราคาในประเทศไทยนั้นราคาตกต่ำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสรุปแล้วรัฐบาลไม่บอกพี่น้องประชาชนคนไทยไม่บอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเป็นเพราะอะไร ถึงนำเข้านะครับในเรื่องของการนำเข้าเนี่ยเราไม่เคยว่านะครับถ้านำเข้ามันปกตินำเข้าโดยที่เห็นหัวพี่น้องเกษตรกรบ้างนะครับในเรื่องของการนำเข้าเพราะว่าการนำเข้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนำเข้าจากประเทศลาวพม่าหรือว่าเขมรก็ตามเนี่ยมันกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรไทยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับที่ทำเกษตรกรรมที่ทำมันสำปะหลังอยู่เนี่ย มันกระทบเป็นวงกว้างแล้วกระทบมากเลยครับแต่ถามว่าในเรื่องนี้ รัฐบาลหรือว่าคนที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยเขาชี้แจงพี่น้องประชาชนยังไงก็คือข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็มีการชี้แจงบ้างแต่ก็เฉยๆนะครับแล้วทุกวันนี้นะครับที่มีข่าวทางโลกโซเชียลว่า มีการปิดด่านไปแล้ว รถพ่วงเป็นห้าสิบคันร้อยคันยังนำเข้ามันสำปะหลังเป็นปกติแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่เนี่ยน่าจะมีการสั่งหยุดให้มีการนำเข้ามันสำปะหลังไปแล้วเพราะว่าเป็นมาตรการตอบโต้แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ทำไมถึงนำเข้าเยอะขนาดนี้เรียกว่าเกษตรกรในประเทศไทยนั้นผลิตมันสำปะหลัง ไม่เพียงพอหรือไงครับถึงนำเข้าเยอะแยะมากมายขนาดนั้น แล้วถามว่าท่านเห็นใจพี่น้องเกษตรกรบ้างไหมที่นำเข้าแบบนี้หรือเพียงแค่ว่าตอบสนองความต้องการของพ่อค้านายทุนแค่นั้นเองครับอันนี้ผมไม่มีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์หรืออะไรมากมายครับแต่สิ่งที่เห็นเห็นก็คือว่า มันสำปะหลังราคาตกต่ำเนี่ยท่านยังนำเข้าอยู่นะครับถามว่านำเข้าเพื่ออะไรครับเวลาที่นำเข้าราคามันสำปะหลังเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะครับ ถูกกว่าฝั่งไทยนิดเดียวนะครับ ตามที่ผมดูข่าวหรือว่าตามข่าวมานี่ ก็ไม่ได้ว่าถูกอะไรมากมายถูกเป็นครึ่งนะครับ ถูกกว่าประเทศไทยไม่มาก แต่ถามว่านำเข้าทำไมล่ะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาใจแล้วก็พี่น้องเกษตรกรหลายคน ถ้าไม่ดูข่าวหรือว่ามีโลกโซเชียลนี่เราก็ไม่รู้เลยนะครับว่า เรานำเข้ามันสำปะหลังมากน้อยแค่ไหน ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ซึ่งถือว่ามีการนำเข้าเยอะมากนำเข้าเกินความจำเป็นหรือไม่ อันนี้อยากให้คนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ รัฐบาลนะครับตอบพี่น้องเกษตรกรด้วยว่า ท่านหลอกเราหรือไม่ หลอกเราว่ามันสำปะหลังนั้นเป็นไปตามกลไกราคาตลาด แต่ท่านนำเข้าทำไมครับ ทั้งๆทที่ของในประเทศถูกอยู่แล้วนะครับ ราคามันสำปะหลังปีนี้ถูกอยู่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวชามนึงนี่ก็ยังไม่ได้เลยครับ ขุดมันสำปะหลังบางทีดิค่าแรงยังได้เยอะกว่าเลย ขุดมันสำปะหลังปัจจุบันเนี่ยนะครับ ดังนั้นในเรื่องนี้ผมในฐานะเกษตรกรแล้วก็ถามแทนพี่น้องเกษตรกรคนไทยหลายคนนะครับว่า รัฐบาลจริงใจกับพี่น้องเกษตรกรมากน้อยแค่ไหนในเรื่องนี้นะครับ ถามว่าในสมัยก่อนนะครับในช่วงปีที่แล้วในช่วงที่มีการนำเข้ามันสำปะหลังเยอะๆเนี่ย พวกท่านนำเข้าแล้วมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการที่จะนำเข้า ทั้งๆที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็เรียกร้องอยู่นะครับว่ามันสำปะหลังราคาตกต่ำ แต่จนแล้วจนรอดท่านแก้ไขไหมครับ ไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยครับ กลับกลายเป็นว่าเรื่องแดงหางโผล่อีกทีหนึ่งก็คือนำเข้ามันสำปะหลังไปแล้วครับ วันหนึ่งเป็นห้าสิบพ่วงเป็นร้อยพ่วง แล้วพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเขาจะอยู่ได้ยังไงครับ อันนี้ผมว่าพี่น้องเกษตรกร ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้น คนที่มีความเกี่ยวข้องรัฐบาลหรือว่าพ่อค้านายทุนใครก็ตามนะครับ ไม่เคยบอกข้อมูลนี้กับพี่น้องเกษตรกรเลย ให้พี่น้องเกษตรกรรู้เองนะครับว่า ทำไมต้องนำเข้ามันสำปะหลัง อธิบายไปก็พูดง่ายว่า ตัวนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วนะครับ กับความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลในบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนั้น ถือว่าขาดความเชื่อมั่นพอสมควร พอจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็บอกว่าเงินไม่พอ อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรแล้วทำไมท่านไม่ช่วยทำไมท่านไปช่วยเกษตรกรประเทศอื่นล่ะครับ ประเทศเรานี่ ราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะมันสำปะหลังนี่ ก็ราคาตกต่ำอยู่แล้ว ท่านไปนำเข้ามาทำไมครับ สินค้าจากเขมรเนี่ย ผมถามหน่อยเถอะ เวลาที่พี่น้องเกษตรกรไทยเดือดร้อนเนี่ยใครล่ะครับช่วย เวลาที่มีปัญหาประเทศชาติใครช่วยครับ ก็ประชาชนคนไทยเกษตรกรไทยนี่แหละครับที่ช่วยกัน แล้วถามว่า ไปนำเข้าจากประเทศข้างบ้านประเทศเขมรนี่ เวลาที่มีปัญหาก็ดูครับว่า เวลาที่มีปัญหานั้นเขมรเขาทำยังไงกับเรา ตั้งแต่ผู้นำยันชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านบางคนก็ไม่เป็นแต่ส่วนใหญ่นั้น ก็เป็นอย่างที่เห็นตามโลกโซเชียลนะครับ เวลาที่มีปัญหากับไทยนั้น สภาพเป็นอย่างนี้เลย ยังจะเห็นใจเขาอยู่หรือเปล่าครับ แบบเนี้ย เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับ รักชอบพอกันกับทางฝั่งเขมรนี่ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ให้เห็นใจพี่น้องเกษตรกรหรือว่าเห็นใจเกษตรกรไทยทั่วประเทศด้วยนะครับว่าในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้ามันสำปะหลังหรือนำเข้าสินค้าเกษตรอย่างอื่นก็ตาม ให้มันเหมาะสมหน่อยครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาผลประโยชน์ของประเทศอื่นมาเป็นที่ตั้ง เพื่อแลกกับประโยชน์ของตัวเองในบางเรื่องนะครับที่เขามีการเปิดเผยมาเนี่ย ผมถือว่าผมดูแล้วผมก็ช้ำใจพอสมควรนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ต้องเห็นแก่ตัวประมาณนี้นะครับเอาประโยชน์ของตัวเองนั้นไปสมสู่หรือว่าไปปะปนกับประโยชน์ของประเทศชาติ สุดท้ายพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นก็ สูญเสียความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลแล้วก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสินค้าเกษตรก็คือมันสำปะหลังในปีนี้ ต่อมาก็คือข้าวนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าราคาข้าวตกต่ำเนี่ยเป็นเพราะตลาดโลกส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ผมสงสัยว่าทำไมรัฐบาลหรือว่าพ่อค้านายทุนเนี่ยต้องนำเข้าข้าวจากประเทศข้างบ้านโดยเฉพาะเขมรนี่เข้ามาด้วยนะครับทั้งทั้งที่ประเทศไทยผลิตได้จนชนิดที่เรียกว่าล้นตลาดอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ ผลิตได้เยอะครับแต่ราคาตกต่ำเนี่ย ทำไมท่านต้องนำเข้าข้าวมาด้วยครับ อันนี้ต่อพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาไทยด้วยนะครับว่า ทำไมยังต้องนำเข้าข้าวอาจจะนำเข้าไม่มากนะครับแต่เป็นโควต้านำเข้าเป็นปกติในช่วงภาวะที่ราคาข้าวตกต่ำนี่ท่านช่วยลดการนำเข้าข้าวได้ไหมครับเห็นแก่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนเห็นแก่ประเทศไทยบ้างเลยครับ ประโยชน์ส่วนตัวนั้นบางครั้งถ้าท่านจะเอาประโยชน์ส่วนตัวท่านก็ไปทำธุรกิจเถอะครับอย่ามาเป็นผู้แทนของประชาชนอย่ามาบริหารประเทศเลยครับ มันเสียหายประเทศโดยส่วนรวมมันเสียหายกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วไปนะครับ ถ้าเห็นดีเห็นงามกับพี่น้องเกษตรกรฝั่งประเทศเขมรฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยท่านก็ไปเป็นรัฐมนตรีที่อื่นเลยครับไปเป็น หัวหน้าปกครองประเทศนั้นไปเลยครับ จะได้สบาย ไม่ต้องเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยไปปะปนกับประโยชน์ส่วนตัวของตัวเอง ดังนั้นในเรื่องนี้ผมว่า รัฐบาลก็ควรทบทวนได้แล้วนะครับว่าการที่นำเข้าสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวพวกมันสำปะหลังพวกนี้ที่มีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรไทยนั้น ควรได้รับการแก้ไขนะครับเพราะว่าถ้าไม่รับการแก้ไขนั้นพี่น้องเกษตรกร วันหนึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรไทยนี่ ก็ต้องถึงมุมอับหรือว่าไปต่อไม่ได้นะครับปัจจุบันเนี่ยถามว่าไปต่อไม่ได้สำหรับคนที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อไปต่อนั้น ก็อาจจะรอดนะครับแต่ใครหลายคนที่ จนมุมหรือว่าเข้ามุมอับแล้วไปต่อไม่ได้นี่ ผมเห็นใจนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรหลายคนก็คงต้องขายที่ไร่ที่นาหรือว่าทรัพย์สินของตัวเองนั้นในการใช้หนี้ แต่รัฐบาลที่ทำอยู่เนี่ย มันทำร้ายพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนมากเกินไปครับโดยเฉพาะการนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย รักใคร่ชอบพอประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่ากันครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดี แต่การช่วยเหลือเขาหรือว่าการโอบอ้อมอารีเขาเห็นใจเขามากกว่าคนที่อยู่ในประเทศด้วยกันเนี่ยผมว่าควรทบทวนสำหรับเรื่องนี้นะครับ มันได้รับผลกระทบอย่างมากมายนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทย ปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถามว่ารัฐบาลเหลียวแลหรือว่าดูแลไหม ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับ การประชุมของคณะกรรมการนโยบายข้าว ก็บอกว่าเงินไม่พอเงินเพิ่มขึ้นประมาณสามเท่าตามที่คาดการไว้ ต้องรอกระทรวงการคลังอนุมัติเงินก่อน แล้วยังมีหน้ามาบอกว่า จะให้ไร่ละ สองพัน นาปี นาปรังนี่ไร่ละพันยังไม่ได้เลยครับ แล้วท่านจะเอาอะไรครับมาการันตีว่า สองพัน เนี่ยจะได้ ถ้าเงินไม่มีก็บอกตรงๆครับ พี่น้องเกษตรกรนี่ทำใจได้ แล้วเราจะไม่ต้องหวังกับรัฐบาลชุดนี้หรือว่ารัฐบาลชุดไหนก็ตามนะครับ ที่ทำแบบนี้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วเราก็คงต้องแยกย้ายไปทำมาหากินกันต่อไป ไม่ต้องมารอความหวังว่า เออวันนี้เขาจะประชุม พรุ่งนี้น่าจะได้หรือว่าเดือนนี้เดือนหน้าเงินได้จะได้ สิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรได้รับการแก้ไขตั้งนานแล้ว แต่พวกท่านไม่ยอมแก้ไข ไปสนใจแต่เรื่องอื่น ไปสนใจแต่เรื่องที่เรียกว่าตามที่เป็นข่าวนะครับ ไปสนใจเรื่องเหล่านี้ ถามว่าหน้าที่ของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตร ทำไมไม่สนใจบ้างนะครับ ดังนั้นผมจึงวิงวอนไปยังผู้มีอำนาจแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับว่า ถ้าจะทำแบบนี้นะครับ ท่านออกไปทำธุรกิจเลย ไม่ต้องมาเล่นการเมือง ไม่ต้องมาบริหารประเทศหรอกครับ บางครั้งผมก็เข้าใจอยู่นะครับว่าผลประโยชน์ของส่วนตัวกับทางการเมืองนั้น มันทับซ้อนกันผลประโยชน์ของประเทศกับประโยชน์ส่วนตนนั้นมันทับซ้อนกัน แต่ทุกวันนี้มันก็ทับซ้อนเกินครับ ทับซ้อนจนชนิดที่เรียกว่า ไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชน หรือบางครั้งผมก็มองอยู่นะครับว่า เอ๊ะ เขาหลอกเราหรือเปล่า หลอกบอกว่าราคาสินค้าเกษตรเป็นไปตามกลไกตลาดโลก รัฐบาลจะช่วย แล้วช่วยยังไงครับ ช่วยนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ มาเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมครับ นำเข้ามันสำปะหลัง นำเข้าข้าวแบบนี้ แล้วพี่น้องเกษตรกรไทยจะอยู่ยังไงครับ ดังนั้นในเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ก็ได้แต่บ่นให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาทำสวนทำไร่ด้วยกันได้ฟังในแต่ละวันครับว่า สรุปแล้วรัฐบาลไม่ว่าชุดนี้หรือว่าชุดไหนก็ตามนะครับ ที่นำเข้าสินค้าเกษตรในช่วงที่สินค้าเกษตรไทยนั้นราคาตกต่ำนั้น มันหมายความว่ายังไงช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าโควต้าของแต่ละปีแต่ละประเทศนั้นที่นำเข้ามายังไทยนั้น มันเป็นยังไงพ่อค้านายทุนเนี่ยจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับที่ต้องใช้สินค้าต่างประเทศ ในสมัยก่อนนะครับมันสำปะหลังราคาสามบาทกว่าเกือบสี่บาท โรงงานก็ยังอยู่ได้แต่ทุกวันนี้บาทกว่าครับ แล้วถามว่ามันเป็นยังไงครับ ถ้าบอกว่าสินค้าเกษตรราคาตกต่ำในประเทศ มันเป็นไปตามกลไกตลาดโลก ท่านก็หยุดนำเข้าสิครับ หยุดนำเข้าเลยครับ มันจะเป็นยังไงสินค้าภายในประเทศ ถ้ามันจะตกต่ำก็ให้มันตกต่ำไปเถอะครับ ภายในประเทศเราเนี่ยอย่าเอาสินค้าต่างประเทศเข้ามา แล้วมีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรไทยเลยครับ มันไม่แฟร์กับคนที่เลือกพวกท่านไปนะครับ พวกเราเนี่ยเลือกท่านไปบริหารประเทศนะครับ ไม่ใช่ให้พวกท่านไปหาผลประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยท่านจะหายังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วของนักการเมืองไทยของคนที่มีอำนาจของพ่อค้านายทุน แต่ช่วยเห็นใจพี่น้องเกษตรกรเห็นหัวพี่น้องเกษตรกรบ้างนะครับ พวกเราไม่ต้องการอะไรมาก เพียงแค่ว่าให้เราอยู่ได้แค่นั้นเอง พวกเราก็พยายามปรับตัวนะครับ ปรับตัวในหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการเงินให้มันดียิ่งขึ้น แต่มิหนำซ้ำทำดียังไงก็ตามนะครับ รัฐบาลไม่ช่วยรัฐบาลบริหารห่วยแตกเนี่ยมันก็ไปไม่ได้ครับ พี่น้องเกษตรกร ดังนั้นก่อนที่ภาคการเกษตรจะไปไม่ได้ ขอวิงวอนไปยังรัฐบาลครับว่าช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าท่านจะสนใจแต่เรื่องอื่น แต่เรื่องปากท้องของพี่น้องเกษตรกรนั้น ท่านละเลยแบบนี้มันก็ไม่ไหวครับ